ก็จะแตกยอดแตกใบขึ้นมาเรื่อยๆ ก็จะให้ดอก เรื่อยๆแบบนี้เลยนะคะไว้หนึ่งช้อนค่ะ เติมลงไปในน้ำเลยค่ะ ทำให้น้ำใสนะคะ น้ำไม่ได้เห็นตัวเลยนะคะเนี่ย กัดกินใบแหว่งเลยนะคะ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยตายแล้วค่ะเนี่ย สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมนะคะมาทำปุ๋ยนะคะ พร้อมกับ น้ำยาไล่แมลงหนอนต่างๆนะคะ ป้องกันเชื้อราค่ะในสูตรเดียวจบเลยนะคะ ด้วยวัสดุที่หาในบ้านในครัวเรือนเรานี้แหละนะคะง่ายๆ นั่นคือจากถ่านค่ะคุณผู้ชม ถุงละสิบบาทนะคะนำมาใช้ได้นานมากๆเลยนะคะ ลงทุนแค่สิบบาทเนาะแล้วก็เปลือกไข่ค่ะ เปลือกไข่นี่อย่าทิ้งนะคะ นำมาใช้ประโยชน์สำหรับพืชผักได้ดีมากๆเลยค่ะ เปลือกไข่แล้วก็ถ่านนะคะ มีประโยชน์มากมายกว่าเราคาดคิดมากเลยนะคะ เปลือกไข่เก็บไว้ค่ะ ผสมเล็กผสมน้อยนะคะ แล้วก็นำมาใช้ประโยชน์กับพืชผักของเราได้เลยค่ะ เร่งดอกเร่งผลทำให้พืชผักของเราแข็งแรงนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่ปลูกไม้ดอกไม้ประดับไม้ผลไม่ติดดอกไม่ออกผลต้นไม่แข็งแรงแคระแกรนมีแมลงมารบกวนนะคะ ใช้สูตรนี้ได้เลยค่ะ ไปรับชมแล้วก็ทำพร้อมกันเลยนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะมีถ่านค่ะ แล้วก็มีเปลือกไข่นะคะ เปลือกไข่นี่คุณผู้ชมล้างนะคะ นี่เรานำไปล้างแล้วก็ตากแดดแล้วเรียบร้อยค่ะ ล้างเพื่ออะไรนะคะ ล้างเยื่อขาวๆนะคะ ไข่ขาวออกให้หมดค่ะ จะได้สะอาดนะคะ ผ่านการฆ่าเชื้อโดยการตากแดดนะคะ แล้วก็เวลาเรานำมาบดหรือว่ามาตำมันจะได้กรอบนะคะ แล้วก็จะมี น้ำยาล้างจานนะคะ ยี่ห้อใดก็ได้นะคะ น้ำเปล่า หนึ่งลิตรค่ะ มาลงมือทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเรานำถ่านนะคะ มาตำหรือว่าไปบด คุณผู้ชมมีเครื่องปั่นก็ใช้ปั่นได้เลยค่ะ ในถ่านนะคะเขาจะมีสารไนโตรเจนนะคะ แล้วก็ฟอสฟอรัส เอ่อ แล้วก็คาร์บอนนะคะ ซึ่งมีสมบัติพิเศษ ดีต่อการเร่งการเจริญเติบโตนะคะ ไล่หนอนแมลงนะคะ กำจัดเชื้อรา ป้องกันความชื้น โอ้โห สารพัดประโยชน์เลยค่ะสำหรับถ่านนะคะ คุณผู้ชมซื้อถุงหนึ่งนะคะ แถวบ้านก็จะมีแยกขายเนาะถุงละสิบบาทเองค่ะ แต่ว่ามีประโยชน์มากมายมหาศาลเลยนะคะ มาบดกันเลยค่ะ นี่แม่จิ๋มจะใช้ครกค่ะ ตำเปลือกไข่กันก่อนเลยค่ะ ใช้ประมาณ ห้าถึงสิบ ฟองขึ้นไปนะคะ ถ้ามีเยอะก็ใช้เยอะได้เลยค่ะ ตำไว้นะคะ บดไว้ใช้งานได้เรื่อยๆค่ะ เก็บไว้ได้นานนะคะ ใช้ประโยชน์ได้เยอะมากๆ เพราะว่าในเปลือกไข่เขาจะมีแคลเซียมสูงนะคะ ทำให้พืชผักของเราแข็งแรงค่ะ แล้วก็โตเร็ว แล้วก็เร่งดอกเร่งผลได้เป็นอย่างดีนะคะ ที่สำคัญเขามีคาร์บอน สามารถกำจัดไล่หนอนแมลงได้เป็นอย่างดีค่ะ กำจัดพวกเนี่ยค่ะ ถ้าเราบดหยาบๆนะคะ ความคมของเขาเนี่ยค่ะ จะไปบาดพวกหอยทากแมลงหนอนนะคะ นี่เขาก็จะไม่กล้าเข้ามาใกล้ต้นไม้ของเราเลยนะคะ เนี่ยโรยๆค่ะ โอเค น่าจะได้แล้วค่ะ ยิ่งป่นละเอียดเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะ เขาจะได้ย่อยสลายง่ายเนาะ แต่ลักษณะแบบนี้ก็ได้แล้วค่ะ ตักใส่ถ้วยไว้เลย ต่อไปถ่านค่ะ ตำหรือว่าบดให้เป็นผงเลยนะคะ ได้แล้วนะคะ นำใส่ถ้วยเลยค่ะ ถ้าเราใช้ไม่หมดนะคะ เราก็หาวัสดุนะคะ เก็บไว้ใช้ครั้งต่อไปได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นขวดโหลหรือว่าอะไรก็ได้ ถ้าเป็นเปลือกไข่นะ ถ้าใช้ไม่หมดไม่ถึงนี้จะหาขวดโหลแบบนี้ค่ะ มีฝาปิด ที่เราเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยนะคะ น้ำหนึ่งลิตรค่ะ ที่เราเตรียมไว้นะ เปลือกไข่ค่ะ หนึ่งช้อน ลงไปเลย คนให้เปลือกไข่จมนะคะ ถ่านค่ะ ผงถ่านที่เราตำเมื่อสักครู่นะคะ สามช้อน คนเลยค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ คุณผู้ชมนะคะ นำไปรดดอกไม้ต้นไม้หรือว่าไม้ดอกไม้ผลนะคะ ที่ต้องการเร่งดอกเร่งผล ป้องกันกำจัดเชื้อรานะคะ ไล่หนอนแมลงค่ะ ได้เป็นอย่างดีมดนะคะ สูตรนี้ได้เลย เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้กันเลยค่ะ การใช้นะคะ ปุ๋ยที่เราผสมเมื่อสักครู่นะคะ ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรค่ะ ในถังน้ำนี้ สิบ ลิตรนะคะ จะใช้แค่ ครึ่งเดียวนะคะ ไม้ดอกนะคะโป๊ยเซียนค่ะนี่จะเป็นโป๊ยเซียนนะคะออกดอกตลอดทั้งปีเลยนะคะ ดอกร่วงโรยไปเขาก็จะ แตกขึ้นมาใหม่เนี่ยค่ะใบเขียวๆนะคะเร่งการเจริญเติบโตค่ะป้องกันหนอนแมลงนะคะ โป๊ยเซียนเขาไม่ต้องการน้ำมากนะคะก็คืออาทิตย์หนึ่งเราสามารถรดได้ สามถึงสอง ครั้งนะคะ เขาก็สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ค่ะเจริญงอกงามดีให้ดอกออกเยอะๆนะคะเราก็ต้องให้ปุ๋ยค่ะถ้าไม่ให้ปุ๋ยเขาก็ไม่ออกดอกนะคะ นี่จะเป็นเทียนนะคะต้นเทียนหยดดอกเขาจะเป็นสีม่วงๆนะคะช่วงนี้นะคะยังไม่ออกดอกเลยค่ะเนี่ย ก้านเดิมๆนะคะก็ตัด แต่งกิ่งบ้างนะคะแต่ว่าใบยอดเขายังแตกอยู่ดีมาเร่งการออกดอกด้วยสูตรนี้เลยค่ะ แพรเซี่ยงไฮ้ค่ะที่ปลูกในน้ำนะคะคุณผู้ชมดูนะอู้เนี่ยค่ะ รากเต็มเลยนะคะยังเจริญงอกงามดีแล้วก็ให้ดอกเราเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชมนะคะสามารถใช้สูตรนี้นะคะเมื่อสักครู่ที่เรายังใช้ไม่หมดนะคะเนี่ย เหลืออยู่อีกครึ่งหนึ่งนะคะถ้าคุณผู้ชมไม่อยากให้น้ำเขาเน่านะคะน้ำไม่เน่าแล้วก็น้ำก็จะใสแน่วแบบนี้เลยนะคะใช้สูตรนี้เลยค่ะหนึ่งช้อนค่ะ กำจัดเชื้อรานะคะ ป้องกันเชื้อราหนอนแมลงนะคะ เร่งการเจริญเติบโตนะคะเร่งการแตกยอดค่ะทำให้ดอกใหญ่สีสวยสดนะคะสูตรนี้คือไม่ต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยๆค่ะน้ำก็จะใสนะคะเป็นบอนไซนะคะแพรเซี่ยงไฮ้ที่ทำลงคลิปไปนะคะยังอยู่ดีอยู่ค่ะสวยงามให้ดอกเรื่อยๆนะคะดอกเก่าที่ร่วงโรยคุณผู้ชมก็ตัดแต่งกิ่งเลยค่ะ เด็ดออกไปเลยนะคะให้เขาแตกขึ้นมาใหม่พอแตกขึ้นมาใหม่เขาก็จะมีดอกให้เราใหม่ๆถ้าไม่เด็ด ก็ไม่แตกเนาะดอกก็ไม่มีวางไว้ในที่มีแดดส่องถึงนะคะเขาถึงจะให้ดอกค่ะเพราะว่ามีคุณผู้ชมหลายท่านมากๆเลยเข้ามาสอบถามนะคะว่าจำเป็นต้องอยู่ กลางแดดไหมจำเป็นค่ะเพราะว่าไม้ดอกเขาต้องการแสงแดดสังเคราะห์แสงนั่นเองนะคะ ถ้าคุณผู้ชม เลี้ยงไว้ในบ้านได้ค่ะแต่ว่าช่วงเช้านะคะให้เขามาเจอแสงแดด สัก สองสาม ชั่วโมงเนาะเพื่อจะได้มีดอกให้เราค่ะถ้าเราปลูก ไว้เฉพาะในบ้านนะคะคุณผู้ชม มันจะมีแต่ใบค่ะ ดอกอาจจะออกอยู่เนาะแม่จิ๋มทดลองแล้วแหละแต่ดอกเขาจะเล็กมากนะคะ ไม่โตไม่งามค่ะอ้าวเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมใช้สูตรนี้ได้เลยนะคะไม่ต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยนะคะเร่งดอกทำให้ดอกใหญ่สีสวยค่ะ ป้องกันเพลี้ยมดแมลงด้วยหนึ่งช้อนค่ะเติมลงไปในน้ำเลยค่ะ ทำให้น้ำใสนะคะน้ำไม่ขุ่นเนาะ ฤาษีผสมนะคะ คุณผู้ชมดูนะคะเนี่ยโอ้โหโดนนะคะหนอนนะคะมากัดกินใบมากๆเลยนะคะ สีก็ไม่ค่อยสวยไม่ค่อยสดค่ะ มาบำรุงด้วยสูตรนี้ได้เช่นกันค่ะ เร่งให้เขาโตเร็วนะคะ ให้เขาแข็งแรงด้วยเปลือกไข่บดเมื่อสักครู่นะคะหนึ่งช้อนเลยค่ะโรยนะคะ เดี๋ยวพอเรารดน้ำเขาจะค่อยๆย่อยสลายนะคะ ซึมลงไปเรื่อยๆเขาก็จะได้ ดูดสารอาหารนะคะในนี้นะคะ มาเลี้ยงลำต้นต้นเขาก็จะแข็งแรง แล้วก็ต้านทานโรคได้ดีนะคะ ไม่ค่อยเกิดโรคเนาะใบเขาก็จะแข็งแรงสีสวยสดค่ะ ต้นกล้ามะเขือนะคะ ปลูกลงกระถางค่ะ คุณผู้ชมใบเริ่มที่จะ มีสีเหลืองๆหน่อยๆแล้วนะคะ คุณผู้ชมใช้สูตรนี้ได้เลยค่ะ โรยด้วยเปลือกไข่ก่อนนะคะ เพิ่มแคลเซียมนะคะ ให้เขาแข็งแรงค่ะ หนึ่งถึงสอง ช้อนเลยนะคะ ต่อไปค่ะถ่านนะคะถ่านนี้คุณผู้ชมนำไปบุบเป็นก้อนเล็กๆแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็โรยทับลงไปเลยค่ะ ช่วยกำจัดเชื้อรานะคะ ความชื้นค่ะที่อยู่ในดินเนาะ โรคต่างๆหนอนแมลงตัวเล็กๆนะคะไล่ออกไปเขาจะได้ไม่มารบกวนพืชผักของเราและที่สำคัญทำให้ต้นกล้าโตเร็วแล้วก็แข็งแรงค่ะ เท่านี้เราก็จะได้ต้นมะเขือที่แข็งแรงโตเร็วใบเขียวงามค่ะบำรุงไปแล้วทีนี้เรามาป้องกันขับไล่หนอนแมลงต่างๆนะคะด้วยสูตรง่ายๆเหมือนเดิมเลยนะคะ คุณผู้ชมก็เตรียมน้ำหนึ่งลิตรค่ะ เติมถ่านบดลงไปนะคะสามช้อนโต๊ะ เปลือกไข่บดนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนเหมือนที่สูตรบำรุงเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยนี่นะคะ เพิ่มน้ำยาล้างจานค่ะยี่ห้อใดก็ได้นะคะหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่ต้องการทำเฉพาะน้ำยากำจัดแมลงไล่หนอนต่างๆนะคะ คุณผู้ชมใช้วิธีนี้ก็ได้ค่ะนำถ่านนะคะ เป็นก้อนนั่นแหละนะคะ บุบพอหยาบๆเนาะไม่ไม่ต้องแบบบดละเอียดมาก แช่น้ำนะสักถ้วยหนึ่งนะคะ แช่น้ำไว้ค่ะ ทิ้งไว้สักประมาณหนึ่งคืนค่ะ ใช้น้ำตัวนั้นนะคะ มาทำแบบนี้ได้เลยค่ะ เรามาเติมนี่เลยนะคะหนึ่งช้อนค่ะ กรองสักหน่อยนึงนะคะ เพราะว่าเขาจะมีเนี่ยค่ะ บางทีเราบดไม่ละเอียดนะคะ มันจะไปอุดตันเครื่องฉีดพ่นของเราหรือว่าฟอกกี้ของเรานั่นเองนะคะเนี่ยกรองแล้วเรียบร้อยนะคะนำใส่ฟอกกี้เลยอ่ะแม่จิ๋มกรองอีกรอบหนึ่งนะ เท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะนำไปฉีดพ่นไล่หนอนแมลงได้เลย เขือนะคะคุณผู้ชมดูสิคะเนี่ยหนอนนะคะ มากัดกินใบเนาะนี่ฉีดพ่นได้เลยค่ะแล้วก็เร่งดอกไปในตัวนะคะ นี่กำลังออกดอกนะคะเนี่ย ฉีดพ่นเลยจ้า ทุกๆ สามถึงห้า วันนะคะ ถ้าเป็นเยอะ ถ้าไม่ระบาดมากเราป้องกันนะคะ ก็ทุกๆ ห้าถึงเจ็ด วันค่ะ คุณผู้ชมค่ะเห็นอะไรไหมคะนี่หนอนค่ะ มะนาวนะคะนี่ทำจากยอดค่ะโอ้โหคุณผู้ชมดูนะคะได้เห็นตัวเลยนะคะเนี่ย กัดกินใบแหว่งเลยนะคะ ทิ้งไว้สักครู่เดี๋ยวมาดูกันค่ะ นี่คุณผู้ชมดูเลยนะคะเนี่ย เหมือนมันจะไปทำปฏิกิริยากับผิวเขาเนาะตามระบบการหายใจของเขานะคะ แล้วก็ทำให้เขาตายในที่สุดค่ะ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยตายแล้วค่ะเนี่ย ใช้ได้ผลดีมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมดูสิคะเนี่ยอันนี้คือเราเห็นตัวเป็นๆนะคะสามารถ กำจัดเขาได้อย่างเห็นผลเลยผู้ชมนำไปใช้ได้เลยนะคะ ว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมหลายๆท่านนะคะไม่มากก็น้อยค่ะหากคุณผู้ชมต้องการที่จะสอบถามหรือว่าสงสัยอะไรนะคะก็สอบถามมาทางคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมค่ะก่อนจากกันวันนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะวันนี้ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านมีความสุขทุกท่านเลยสุขภาพแข็งแรงนะคะพบกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ